สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง VCBELLE Kim Healthy Beauty นะคะ วันนี้นะคะเบลก็จะมารีวิว superfood สำหรับดูแลผิวค่ะสำหรับใครที่นอนน้อยหรือว่าผิวรู้สึกว่าไม่ค่อยสดชื่นนะคะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรีวิว superfood นะคะคำว่า superfood เนี่ยก็จะหมายถึงอาหารหรือวิตามินที่มีประโยชน์มากๆค่ะ ที่ช่วยซ่อมแซมสึกหรอในร่างกาย หรือช่วยบำรุงผิวที่มีวิตามินที่จำเป็นต่อร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลซ่อมแซมสุขภาพต่างๆ ภายในร่างกายของระบบของเรานะคะ
ตัวนี้ก็คือผงทับทิมนะคะ มีส่วนช่วยบำรุงผิวให้ผิวเต่งตึง แล้วก็ดูสดใสขึ้นค่ะ ซึ่งลดอาการวัยทองได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผงคามูคามูค่ะ ซึ่งมีส่วนช่วยทำให้อารมณ์ดีขึ้น ความจำดีขึ้น แล้วก็บำรุงสายตา รวมถึงต้านทานไวรัสค่ะ ซึ่งมีวิตามินซีมากกว่าส้มหลายเท่าเลยค่ะ ช่วยในการดูดซึมคอลลาเจนได้ดีค่ะ ต่อมานะคะอาซากิเบอร์รี่ค่ะ มีวิตามินมากกว่ามะเขือเทศ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ผลเลยค่ะ และช่วยให้ผิวใสมากๆ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือผงมากิเบอร์รี่ค่ะ ซึ่งสามารถช่วยในการฟื้นฟูสร้างคอลลาเจนให้ผิว และช่วยให้ผิวดูอ่อนเยาว์กว่าในวัยปกตินะคะ และลดน้ำตาลในระดับเลือดได้ดีค่ะ
ซึ่ง superfood ต่างๆ ก็จะผลิตภัณฑ์มาจากธรรมชาติค่ะ ที่นำมาสกัดหรือว่าทำเป็น freeze dry นะคะ ที่ช่วยคงความวิตามินของมันอยู่ไว้ค่ะ แต่ว่าบรรจุภายในซองให้รับประทานง่ายค่ะ
ซึ่งการดื่มรับประทานนะคะ เมลก็จะชงหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ โดยการที่ชงกับน้ำธรรมดาเลยเพื่อไม่ให้วิตามินละลายไปกับความร้อนนะคะ ซึ่งเบลก็จะผสมคอลลาเจนไปด้วยนะคะ เพื่อให้ดูดซึมได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ การผสมคอลลาเจนที่มีวิตามินซีผสมอยู่แล้วในตัว จะช่วยให้อร่อยมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์มาเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย